โชคดีนะที่ตื่นทัน บรรยากาศมันอึกครึ้มมาก แต่ยังไงซะก็ต้องหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ถูกค้นพบความจริง นี่เป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยถูกต้องเลยแฮะ โชคดีที่ตอนนี้เป็นหน้าหนาว ถ้าใส่เสื้อผ้าบางๆแล้วก็คงจะปกปิดได้ยากแน่ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรือการแข่งขันจะต้องรีบทำให้มันสำเร็จแล้วล่ะ จ้องฉันทำไม มีอะไรเหรอ คนที่บ้านรออยู่ไม่ใช่หรือไง เออ พี่ดูดีมากเลยนะสิ ฉันคิดว่านายจะพูดเรื่องของที่โรงเรียนซะอีก เออ <laughs> งั้นไม่พูดดีกว่านะ ว่าแต่ทำไมพี่ไม่เข้าไปดื่มชาหน่อยล่ะ ไม่ล่ะ นายเข้าบ้านไปเถอะ ได้ พี่โม่บายนะ นี่ทำอะไรอยู่ไม่หนาวเหรอ น่ะนายน้อย ดูตรงนี้สิ หืม ฉันชอบผู้ชายเท่ๆ แต่บางครั้งฉันก็ต้องคิดถึงสุขภาพของตัวเอง หึ อุ่นดีนะ แฮะ คุณเฟิง คุณไปดูหัวข้อคำค้นหาสิ อะอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นอีกล่ะ ฟูจิ๋วเขาเข้าร่วมการคัดเลือกของอิมพีเรียลในฐานะคนรักร่วมเพศ จะอธิบายเรื่องนี้ยังไงกันนะ ทุกคนคงจะรู้จักฟูจิ๋วบุคคลนี้ว่าเป็นคนรักร่วมเพศ ซึ่งทุกคนในโรงเรียนอันดับหนึ่งเขาก็รู้จักเขา เขาก็ชายหนุ่มในโรงเรียน และเพื่อนๆก็คิดว่าพฤติกรรมของเขานั้นไม่ถูกต้อง งานอดิเรกคือไปดื่มเหล้าในฐานะผู้เยาว์ เขาคออ่อนมากและในคลับหลายที่ก็สั่งให้ไล่เขาออก ไม่มีอะไรที่ฉันเทียบกับฟู่จิ่วได้เลยจริงๆ ถึงว่าเขาจะเล่นเกมเก่งมาก แต่ว่าฉันก็คงจะรับผู้เล่นที่มีนิสัยแบบนี้ไม่ดีหรอกนะ นี่เหมืองละทิ้งภาพลักษณ์และสหภาพแล้วเหรอ ฮะ แจ้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ คนที่มาบริษัทได้ตอนนี้ก็ให้เรียกมาซะ ติดต่อไปเพื่อลบโพสต์ด้วย เตรียมลบการค้นหายอดนิยม จะต้องระงับความเห็นให้เร็วที่สุด เฮ้ย ไม่ดีเลยแฮะ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อด้วย นี่มันปัญหาใหญ่จริงๆ